สวัสดีค่ะ เมนูขนมจากหม้อทอดไร้น้ำมันวันนี้ฟางขอเสนอ ขนมกลีบลำดวนค่ะ วิธีทำแบบง่ายๆเลย ส่วนผสมมีเพียงแค่ ห้า อย่างเท่านั้นเองค่ะ ฟางยังมีสูตรอาหารและขนมจากหม้อทอดไร้น้ำมันอีกมากมาย ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟางด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ฟางจะนำแป้งสาลีอเนกประสงค์ สองร้อยสามสิบ กรัม น้ำตาลไอซิ่ง สามสิบ กรัม และเกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาไปร่อนเตรียมไว้ก่อนนะคะ สามารถใช้น้ำตาลทรายแทนได้ไหม สามารถใช้ได้ค่ะ แต่ต้องนำไปปั่นหรือบดให้ละเอียดก่อนนะคะหลังจากที่เราร่อนไปเรื่อยๆนะคะ สังเกตได้ว่าตัวน้ำตาลไอซิ่งของเรานะคะ จะมีการจับตัวเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ ให้ใช้ไม้พายหรือว่าใช้ช้อนนะคะ กดแล้วร่อนลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นฟางจะเจาะรูตรงกลางแป้งเล็กน้อย จากนั้นก็นำน้ำมันรำข้าว หนึ่งร้อย กรัม เทลงไปได้เลยค่ะ ฟางจะค่อยๆเทน้ำมันรำข้าวลงไปทีละนิดนะคะพอเราผสมไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ จากนั้นฟางจะค่อยๆใช้มือของเรานะคะ ขยำให้เข้ากันเลยค่ะ ค่อยๆขยำไปเรื่อยๆจนไม่มีผงแป้งแล้วนะคะ ระหว่างที่เราผสมอยู่นะคะ ฟางก็จะค่อยๆเทน้ำมันรำข้าวลงไปค่ะ ไม่มีน้ำมันรำข้าวสามารถใช้น้ำมันพืชแทนได้นะคะ ขยำไปเรื่อยๆ ถ้าตัวแป้งของเรายังมีความแห้งอยู่นะคะ แนะนำให้ใส่น้ำมันรำข้าวจนกว่าจะได้เนื้อแป้งของเราแบบนี้เลยค่ะเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปฟางจะแบ่งแป้งของเราออกนิดนึงค่ะ เราจะทำตัวเกสรของดอกลำดวนนะคะ ซึ่งวันนี้ฟางจะใช้เป็นสีเหลืองนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีเหลืองก็ได้นะคะ สามารถใช้สีอื่นได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีชมพู สีฟ้า หรือว่าตามความชอบได้เลยนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนการปั้นกลีบลำดวนนะคะ ฟางจะใช้ช้อนชา ตักตัวแป้งสีขาวของเราก่อนค่ะ แล้วจากนั้นก็นำมาปั้นให้เป็นลูกกลมๆก่อนนะคะ เพื่อนๆสามารถทำขนาดที่ต้องการได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำขนาดที่ใหญ่กว่าน้องฟางนะคะ อาจจะต้องเพิ่มเวลาอบอีกนิดนึงค่ะ หรือถ้าทำขนาดที่เล็กกว่านะคะ ก็อาจจะต้องลดเวลาลงมาอีกนิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราปั้นตัวแป้งสีขาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ปั้นตัวแป้งสีเหลืองค่ะ ซึ่งตัวแป้งสีเหลืองนะคะ ฟางจะทำเป็นเกสรค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องปั้นให้ขนาดเล็กกว่านะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปประกอบร่างกันเลยนะคะ ฟางจะใช้มีดนะคะ ตัดตัวแป้งสีขาวเกือบสุดนะคะ ตัดให้เป็นรูปกากบาทเลยค่ะ แล้วก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นฟางก็จะทำการแบะออกเล็กน้อยนะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็นำเกสรสีเหลืองของเรามาวางตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ ทำประมาณนี้ในส่วนที่เหลือทั้งหมดเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็นำกลีบลำดวนของเราเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนำตัวกลีบลำดวนของเราไปเรียงในหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยนะคะ ฟางจะใช้อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเวลา สิบ นาทีค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ ฟางจะนำกลีบลำดวนของเราไปพักให้หายร้อนเลยนะคะ สูตรนี้กำลังหวานพอดีเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะทานแบบหวานน้อย แนะนำให้ลดน้ำตาลลงนิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะทำการอบควันเทียนของขนมของเรานะคะ ฟางจะนำถ้วยเซรามิกนะคะ ไปวางในหม้อของเราก่อนนะคะ จากนั้นก็นำขนมกลีบลำดวนเรียงในหม้อของเราได้เลยค่ะ น้องฟางไม่มีหม้อแบบขนาดใหญ่นะคะ ก็เลยต้องใช้ถ้วยแบบขนาดใหญ่แทน ก่อนที่เราจะนำขนมมาอบนะคะ แนะนำว่าขนมของเราต้องเย็นให้สนิทก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นฟางก็จะจุดเทียนของเราได้เลยค่ะ ฟางจะใช้เวลาอบประมาณ สี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกที่จะอบก็ได้ ไม่อบก็ได้นะคะ หรือว่าเราทำเสร็จแล้วเราก็จะทานได้เลยก็ได้เหมือนกันค่ะแต่การอบควันเทียนนะคะ ก็จะเพิ่มความหอมของขนมกลีบลำดวนของเราด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ปิดฝาไว้ เดี๋ยวรออีก สี่ ชั่วโมงนะคะ คลิปหน้าอยากให้น้องฟางทำเมนูอะไรเกี่ยวกับหม้อทอดไร้น้ำมัน สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมเลยนะคะ หรืออยากสอบถามวิธีทำหรือส่งการบ้านนะคะ สามารถทักไปที่แฟนเพจทำง่ายทานง่าย by ลิลิฟางได้เลยค่ะ ถ้าชอบสูตรนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของน้องฟางนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ